สวัสดีค่ะ นี่คือบันทึกการทำข้าวกล่องให้ลูกไปโรงเรียนของแม่เอในช่อง MaeAeey Osaka นะคะ วันนี้แม่เอจะทำข้าวห่อไข่ให้ลูกไปโรงเรียนค่ะ เริ่มจากไข่เลยนะคะ แม่เอจะเอาไข่ไปทอดบนกระทะค่ะ ใส่น้ำมันแล้วก็เช็ดด้วย kitchen paper นะคะ จากนั้นก็เอาไข่ลงกระทะเลยค่ะ จะทอดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะคะ ทอดประมาณนี้แล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ ต่อมางานไส้กรอกค่ะ เมย์ก็จะผ่าไส้กรอกเป็นรูปแบบต่างๆนะคะ เพื่อนๆดูได้ตามนี้เลยค่ะ แต่ละชิ้นแม่เอผ่าไม่เหมือนกันนะคะ เอาไส้กรอกลงกระทะเลยค่ะ ทอดไส้กรอกเสร็จแล้วนะคะ แม่เอก็ทำความสะอาดกระทะอีกรอบค่ะ เพราะจะใช้กระทะใบเดียวจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ จะทำการผัดข้าวค่ะ วันนี้ก็ใส่ผักแครอทกับหอมหัวใหญ่นะคะ ตามด้วยเบคอนค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เอาข้าวสวยใส่ลงไปค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ วันนี้แม่เอจะปรุงรสแค่ซอสมะเขือเทศนะคะ ผัดข้าวเสร็จแล้วก็ตักใส่กล่องเลยค่ะ สีสันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ สำหรับเด็กแม่เอคิดว่าเป็นรสชาติที่พอดีค่ะ ต่อมาก็งานตกแต่งนะคะ วันนี้แม่ตั้งใจจะทำเป็นมินเนี่ยนให้ลูกชายค่ะ ข้าวห่อไข่ในรูปมินเนี่ยนนะคะ แม่ก็ตัดไข่ให้พอดีกล่องค่ะ สามารถตกแต่งด้วยกรรไกรนะคะ ส่วนที่เกินแม่ก็ใช้กรรไกรตัดค่ะ เรามาทำตามินเนี่ยนนะคะ แม่เอใช้ชีสค่ะ ทำตากลมๆโตๆสองดวงค่ะ จะทำตาและแว่นตานะคะ แม่ก็ใช้สาหร่ายนะคะ จะตัดสาหร่ายเป็นวงกลมสองดวงค่ะ แม่ก็จะตัดพร้อมกันในทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ขนาดที่ออกมาเท่ากันค่ะ แม่ก็จะทำแว่นนะคะ ประกอบรูปร่างแว่นตาแล้วนะคะ ต่อมาแม่ก็จะใช้เครื่องตัดสาหร่ายช่วยในการทำลูกตากลมๆค่ะ ติดตาติดปาก มองเห็นเป็นมินเนี่ยนหรือยังเอ่ย เติมแก้มด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ติดโบให้มินเนี่ยนนิดนึงนะคะ จากนั้นก็เอาไส้กรอกมาใส่กล่องค่ะ วันนี้เป็นอะไรที่ทำง่ายและรวดเร็วนะคะ ผลไม้วันนี้บานาน่าค่ะ กล้วยค่ะ แม่แอบใส่ปูอัดไปนิดนึงค่ะ มีส้มด้วยค่ะ ยังมีพื้นที่ว่างนะคะ แม่เอก็เลยกรีดแฮมไปอีกหนึ่งแผ่นค่ะ กรีดแฮมตรงกลางแล้วก็ประกบนะคะ จากนั้นก็ม้วนเป็นรูปดอกไม้เช่นเคยค่ะ เรามาตกแต่งกล้วยอีกนิดนึงนะคะ ติดตาติดปากให้กล้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ข้าวห่อไข่ของแม่เอในรูปมินเนี่ยนนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แม่เอทำได้ทุกคนก็ทำได้ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แม่ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอจนจบ ยังไงแม่ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในช่องแม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กับแม่เอในช่อง MaeAeey Osaka ค่ะ